จังหวัดร้อยเอ็ดเรา ขอเรียนว่าเรามีความพร้อมนะครับเรามีศักยภาพทางการกีฬาโดยเฉพาะการจัดการแข่งขันกีฬาระดับทวีปเอเชีย นักกีฬาจากทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันได้มีความประทับใจในเรื่องของการต้อนรับสถานที่พักโรงแรมอาหารรวมถึงวัฒนธรรมของชาวอีสานของชาวจังหวัดที่เราเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสการแข่งขันแบบสดๆที่สนามการแข่งขันในระหว่างวันที่สิบสามถึง
To his speech, uh, warm welcoming speech, and then please allow me to deliver his speech in the championship. Roi Province has the potential in organizing great Asian sporting events and already the experience hosting many beach volleyball tournaments.
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายบรรจงโฆษิตจิรนันท์นายกเทศมนตรีเมือง
Asian U twenty-one Beach Volleyball Championships. Please join me to welcome Mister Banjong.
แข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งเอเชียรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีในครั้งนี้
Association that entrust Royal Municipality to participate in hosting the Asian Beach Volleyball Championships and the U Asian U.
จากในทวีปเอเชียทั้งหมด สิบสอง ประเทศที่มาร่วมแข่งขันในวันนี้ในครั้งนี้ครับ
On behalf of Royal people, we also proud.
เรามีสนามมีคณะกรรมการมีเจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกให้กับนักกีฬาที่แข่งขันระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ขอให้ท่านมีความมั่นใจกับคณะกรรมการในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ช่วยดูแลหรือบริการท่านได้เราก็ยินดีแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือดูแลท่านเพื่อที่ให้ท่านอยู่ร้อยเอ็ดอย่างมีความสุขครับ
While you stay, you just let me know anytime.
หลังจากการแข่งขันเสร็จสิ้นวันที่ สิบหก เราจะมีการเลี้ยงขอบคุณเลี้ยงรับรองเลี้ยงส่งท่านนักกีฬาก็ลงการแข่งขันครับ
After the competition, we also have the farewell party. It's held on sixteenth July.
ได้นะครับเรามีหอสูงร้อยเอ็ดทาวเวอร์หออวดร้อยเอ็ดก็ขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของเมืองอยู่ในจังหวัดนี้นะครับขอบคุณครับ
Thank you very much.
ขณะนี้ท่านบรรจงโฆสิตจิรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นอย่างสูงค่ะค่ะประเทศออสเตรเลีย
It will be now the turn of China for the next one.
ลำดับต่อไปประเทศจีนค่ะ
China, please.
ลำดับต่อไปประเทศฮ่อง ลำดับต่อไป ลำดับต่อไปค่ะ ลำดับต่อไปประเทศสิงคโปร์ค่ะ ลำดับต่อไปประเทศเวียดนามค่ะ
The last but not least, Vietnam.
ลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการมอบของที่ระลึกให้กับผู้แทนกรรมการผู้ตัดสินค่ะ
Thailand Volleyball Association on the stage.
ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะทาง พรีเซนเตอร์ผู้บริหารท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
Group stage draw event waiting for you. It is a great honor to welcome one hundred and one. Please, um, yeah, that's right. For, for our province, so thank you. It is for all of us. Thank you.
ขอบคุณท่านผู้บริหารนะคะจากคณะผู้
And now Mister Ansari from Iran, your referee coach. Okay. First, I would like to confirm for the seeding point for the our tournament start for match. For the women team, we play full. Okay. Men teams, eight pool. Pool play. Pool B, Australia one, uh, China two, Hong Kong two. Pool C, four teams to play under twenty-one qualification. And Hong Kong, and also we have four.